ค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครูสุมิตาในรายวิชาทัศนศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การวาดภาพทัศนียภาพค่ะ ค่ะ ผังสาระการเรียนรู้นะคะ เรื่องการวาดภาพทัศนียภาพ ประกอบไปด้วยภาพหุ่นนิ่ง ภาพทิวทัศน์ประเภททิวทัศน์ในเมือง ทิวทัศน์ธรรมชาติ ทัศนียภาพบรรยากาศ และทัศนียภาพที่เกิดจากเส้นค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเนื้อหาในเรื่องนี้นะคะครูทรายมีรูปภาพนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองช่วยกันสังเกตดูนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างในภาพนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพลายเส้นนะคะ หรือภาพ drawing นั่นเองนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นสิ่งของต่างๆ ใช่ไหมคะ ที่นำมากองหรือวางรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เรื่องภาพหุ่นนิ่งค่ะ การวาดภาพหุ่นนิ่งนะคะ คือการวาดภาพตามที่แบบเห็นนะคะ โดยการที่เราเนี่ยนำสิ่งของที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นำมาจัดวางให้อยู่ตำแหน่งที่เราเนี่ยสามารถมองเห็นนะคะ แล้วมีการจัดแสงหรือเงาให้มีความรู้สึกว่าแสงและเงาเข้าด้านไหนค่ะ ค่ะ ภาพตัวอย่างดูเลยนะคะ ภาพที่1นะคะ เป็นภาพรูปทรงของเลขาคณิตนะคะ ที่จัดวางกันอยู่บนโต๊ะค่ะ ภาพที่2เป็นภาพหุ่นนิ่งนะคะ เป็นภาพคนนะคะที่นั่งนิ่งๆนะคะ ทั้งสองภาพนี้นะคะ มีการจัดแสงและเงานะคะ ให้มาในทิศทางเดียวกันค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการวาดภาพหุ่นนิ่งกันดูนะคะ ขั้นตอนการร่างภาพหุ่นนิ่งเนี่ยนะคะ เราจะต้องร่างภาพโครงร่างใหญ่ก่อน จากนั้นเราก็ค่อยๆเพิ่มในส่วนที่เป็นรายละเอียดจนครบค่ะ สุดท้ายเลยเราก็แรงเงาหรือระบายสีนะคะ ภาพที่1นะคะ เริ่มจากร่างโครงร่างใหญ่ก่อน เราเห็นภาพรวมยังไง เราก็ร่างภาพไปอย่างนั้นนะคะ ส่วนภาพที่2นะคะ เป็นโครงร่างใหญ่เหมือนกัน จากนั้นก็ค่อยๆแบ่งออกเป็นรายละเอียดส่วนย่อยของหุ่นนิ่งที่วาดค่ะ 3นะคะ หลังจากที่เราแบ่งย่อยไปแล้วนะคะ เราก็เพิ่มรายละเอียดนะคะของหุ่นนิ่งที่เราจะเริ่มวาดนะคะ จนภาพที่ 4 ภาพสุดท้ายนะคะ นักเรียนก็เริ่มเก็บรายละเอียดในส่วนย่อยเลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะลงแสงเงาได้เลยค่ะ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ภาพทิวทัศน์ การวาดภาพทิวทัศน์เนี่ยนะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ การวาดภาพทิวทัศน์ที่แสดงถึงสิ่งแวดล้อมภูมิประเทศนะคะ หรือเป็นชนบทในเมืองก็ได้ค่ะ ภาพทิวทัศน์ในเมืองนะคะ ภาพทิวทัศน์ในเมืองเนี่ยจะเป็นภาพเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างนะคะ อาคารบ้านเรือน แต่ ในความเป็นอาคารบ้านเรือนนี้อาจจะมีต้นไม้มาประกอบหรือ มีส่วนร่วมในงานอยู่ก็ได้ค่ะ ค่ะ ภาพทิวทัศน์ในธรรมชาตินะคะ การวาดภาพทิวทัศน์ในธรรมชาติเนี่ยผู้วาดเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจแล้วก็สามารถถ่ายทอดความรู้สึกและบรรยากาศของสถานที่นั้นๆเนี่ยออกมาตามความรู้สึกของตนเอง เช่น ภาพทิวทัศน์ทะเลนะคะ แล้วก็ภาพทิวทัศน์ที่เป็นภูเขานะคะ การวาดภาพทิวทัศน์เนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกได้2แบบเหมือนกันนะคะ คือการวาดภาพทิวทัศน์ที่ถ่ายทอดออกมาเหมือนจริงนะคะ กับ2การวาดภาพทิวทัศน์ที่แสดงถึงบรรยากาศโดยรวมนะคะ หรือการลดทอนออกไปนะคะ ดูตัวอย่างดังภาพที่1เลยนะคะ ภาพที่1ก็เป็นภาพทิวทัศน์ทะเลใช่ไหมคะ ศิลปินก็คือต้องการถ่ายทอดภาพนี้ออกมาให้ดูเหมือนจริง สมจริงสมจังมากขึ้นค่ะ ส่วนภาพที่2นะคะ ศิลปินต้องการแสดงถึงบรรยากาศนะคะ โดยลดทอนรายละเอียดให้น้อยลงค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้และสังเกตรูปภาพตัวอย่างไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการวาดภาพทิวทัศน์นะคะ ทีนี้ครูทรายมีรูปภาพเนี่ยมาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ระบุนะคะว่าแต่ละภาพเนี่ยเป็นภาพทิวทัศน์ในลักษณะแบบใดค่ะ ให้เวลา 10 วินาทีค่ะ ทั้งสองภาพนี้นะคะ สิ่งที่เหมือนกันคือเป็นภาพทิวทัศน์นะคะ แต่สิ่งที่ต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ภาพที่1นะคะ เป็นภาพทิวทัศน์ที่ศิลปินเนี่ยแสดงออกมาเหมือนจริงนะคะ ดูแล้วเป็นรูปทรงของต้นไม้นะคะ มีแสงและเงานะคะ ส่วนภาพที่2นะคะ เป็นภาพทิวทัศน์ท้องทะเลค่ะ ศิลปินต้องการลดทอนรายละเอียดลงนะคะ แต่ยังคงความเป็นทะเลอยู่นะคะ ศิลปินใส่อารมณ์ของความเป็นศิลปินโดยใช้บรรยากาศนะคะในการสร้างผลงานค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปนะคะ ทัศนียภาพค่ะครูทรายมีรูปภาพเนี่ยมาให้นักเรียนเนี่ยสังเกตดูนะคะ ในภาพที่1กับภาพที่2นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ เป็นภาพทิวทัศน์ทัศนียภาพใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะทัศนียภาพนะคะทัศนียภาพคือการแสดงภาพ2มิตินะคะทำให้มองเห็นเป็นลักษณะ3มิตินะคะทำให้ภาพนี้มีความตื้นลึกใกล้ไกลในภาพค่ะ ทัศนียภาพเนี่ยนะคะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ 1. ทัศนียภาพด้านบรรยากาศค่ะกับ 2. ทัศนียภาพที่เกิดจากเส้นค่ะ ทัศนียภาพด้านบรรยากาศนะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้สีนะคะที่มีน้ำหนักอ่อนและแก่เพื่อแสดงถึงระยะตื้นลึกใกล้ไกลค่ะ ส่วนประเภทที่2ทัศนียภาพที่เกิดจากเส้นคือการใช้เส้นนะคะที่แสดงถึงระยะใกล้ไกลหรือมีความลึกค่ะ หรืออาจจะทำให้วัตถุเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยู่ใกล้ หรือวัตถุอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไกลค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องทัศนียภาพด้านบรรยากาศนะคะครูทรายมีรูปภาพตัวอย่างเนี่ยมาให้นักเรียนเนี่ยลองช่วยกันสังเกตดูนะคะว่านักเรียนเนี่ยสังเกตเห็นอะไรบ้างใน2ภาพนี้ค่ะ ค่ะให้เวลา10วินาทีค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะแล้วก็ร่วมกันตอบคำถามกันเลยนะคะจากสิ่งที่เราสังเกตนะคะสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นนะคะใน2ภาพนี้นะคะจะมีการใช้โทนสีนะคะที่เป็นโทนสีโทนเย็นนะคะทั้ง2ภาพนะคะ แล้วก็ไม่เน้นรูปทรงแต่เน้นบรรยากาศเน้นอารมณ์ของภาพนะคะให้ความรู้สึกสงบและสบายค่ะ ค่ะภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพทัศนียภาพที่เกิดจากเส้นค่ะนักเรียนลองสังเกตและตอบคำถามดูนะคะอาจจะเก็บคำถามไว้ในใจก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันครูสายให้เวลา10วินาทีค่ะ ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสองภาพนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนเห็นคือ จะมีเส้นปรากฏอยู่ในภาพทั้งสองภาพใช่ไหมคะ เส้นที่ปรากฏจะแสดงถึงความลึกใช่ไหมคะ แล้วก็แสดงถึงระยะ นะคะระยะของวัตถุนะคะหรือระยะของเรือในภาพก็ได้ค่ะเรือที่มีระยะใกล้นะคะแล้วก็ไกลไปจนถึงเห็นตึกด้านหลังค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้นะคะแล้วก็ร่วมกันสังเกตรูปภาพกันไปแล้วนะคะครูทรายมีกิจกรรมมาให้นักเรียนเนี่ยร่วมสนุกกันนะคะ มีภาพให้นักเรียนเนี่ยสองภาพเดี๋ยวเรามาร่วมกันวิเคราะห์และระบุนะคะว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยแสดงทัศนียภาพในลักษณะแบบใดค่ะให้เวลา10วินาทีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ภาพพร้อมกันเลยนะคะ ภาพที่1ค่ะภาพที่1นะคะเป็นภาพทัศนียภาพด้านบรรยากาศค่ะแสดงในลักษณะไหนใช่ไหมคะจะเป็นเรื่องของการใช้สีค่ะสีที่มีความเข้มจะอยู่ใกล้ส่วนสีที่อ่อนจะอยู่ในระยะที่ไกลถ้ายิ่งอ่อนมากก็จะยิ่งไกลมากค่ะ ส่วนรูปที่2นะคะเป็นทัศนียภาพทางด้านเส้นค่ะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเส้นนะคะเส้นเนี่ยจะเป็นตัวนำสายตานะคะเส้นเนี่ยทำให้เกิดระยะนะคะระยะที่ใกล้และไกลค่ะ ค่ะก่อนที่เราเนี่ยจะเรียนรู้ในเรื่องเส้นระดับสายตานะคะครูทรายมีรูปภาพตัวอย่างเนี่ยมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองสังเกตดูนะคะว่าเส้นระดับสายตาเนี่ยอยู่ตรงไหนและเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเรื่องเส้นระดับสายตานะคะเส้นระดับสายตาเนี่ยนะคะเป็นเส้นในลักษณะแนวนอนที่อยู่ระดับเดียวกับสายตานะคะเส้นระดับสายตาเนี่ยนะคะจะเป็นตัวกำหนดว่าส่วนไหนเป็นส่วนของพื้นดินส่วนไหนเป็นส่วนของพื้นท้องฟ้าค่ะ นักเรียนดูรูปภาพนี้นะคะภาพนี้นะคะเป็นภาพทิวทัศน์นะคะนักเรียนลองดูนะคะภาพนี้เนี่ยเส้นระดับสายตาเนี่ยอยู่ตรงไหนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะอันนี้คือเส้นระดับสายตาค่ะ เส้นระดับสายตาเนี้ยจะเป็นตัวแบ่งนะคะว่าส่วนไหนเป็นพื้นน้ำและส่วนไหนเป็นพื้นท้องฟ้าในภาพทิวทัศน์ชิ้นนี้ค่ะ ค่ะทีนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้แผ่นสองภาพนะคะแผ่นสองภาพเนี่ยสามารถทำเองได้ง่ายๆค่ะ เริ่มจากเราหากระดาษแข็งกระดาษลังหรือฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ค่ะแต่ต้องเป็นสีที่ทึบนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็เจาะช่องตรงกลางกระดาษไปเลยนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ติดด้วยด้ายสีแดงนะคะตามแนวนอนนะคะแล้วก็แนวตั้ง ปรากฏเป็นรูปเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ค่ะจากนั้นเราก็นำแผ่นสองภาพนี้นำมาส่องนะคะส่อง บรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมทั่วไปเลยค่ะที่เราจะวาดนะคะทำให้เราเนี่ยได้ทราบตำแหน่งนะคะของภาพทิวทัศน์ที่เราจะลงมือวาดกันค่ะค่ะต่อไปเป็นเรื่องทัศนียภาพจุดรวมสายตาค่ะจุดรวมสายตาหมายถึงจุดที่วางอยู่บนเส้นระดับสายตาเกิดจากการลากเส้นนำสายตาไปรวมอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งทำให้ภาพนั้นเนี่ยเกิดระยะที่ใกล้และไกลภาพจะมีขนาดเล็กลงนะคะเมื่อใกล้กับจุดรวมสายตาค่ะ จุดรวมสายตานั้นประกอบไปด้วย2อย่างด้วยกันค่ะ 1. จุดรวมสายตาแบบ1จุด กับ 2 จุดรวมสายตาแบบ2จุดค่ะ ค่ะจุดรวมสายตาแบบ1จุดคือการเขียนภาพโดยกำหนดจุดรวมสายตาให้อยู่บนเส้นระดับสายตาเพียงจุดเดียวค่ะ ครูทรายมีรูปภาพตัวอย่างนะคะ เป็นภาพทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตาอยู่ 1 จุดค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ แล้วก็ช่วยกันตอบคำถามดูนะคะว่านักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง ค่ะ ภาพนี้นะคะ สิ่งที่มีบทบาทมากที่สุดเลยเนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องเส้นใช่ไหมคะ ค่ะ เส้นระดับสายตานะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นนะคะจะประกอบไปด้วยเส้นเฉียงที่พุ่งเข้าไปหาจุดรวมสายตาบนเส้นระดับสายตาค่ะ ค่ะ เรามาดูกันประเภทที่2นะคะ จุดรวมสายตาแบบ2จุดค่ะ คือการเขียนภาพโดยกำหนดให้มีจุดรวมสายตาเนี่ย2จุดนะคะ อยู่บนเส้นระดับสายตาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างกันนะคะ ในเรื่องของทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตา2จุดค่ะ ค่ะ ภาพที่1กับภาพที่2ค่ะ ค่ะ เป็นภาพที่แสดงถึงวัตถุนะคะ การที่เราวาดวัตถุหรืองานสถาปัตยกรรมนั้นๆค่ะ ที่เห็นทั้งสองด้านคือด้านหน้าและด้านข้างนะคะ แต่จุดรวมสายตาเนี่ยจะปรากฏอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาบนเส้นระดับสายตาค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้และสังเกตรูปภาพนะคะ ในเรื่องของทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตา 1 จุดและ 2 จุดกันไปแล้วนะคะ ครูทรายมีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตา 1 จุดและ 2 จุดมาให้นักเรียนได้ชมกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ภาพทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตา 1 จุดและ 2 จุด จุดรวมสายตา vanishing point หมายถึง จุดที่วางอยู่บนเส้นระดับสายตา เกิดจากการลากเส้นแนวนำสายตาไปรวมอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง ทำให้ภาพเกิดระยะใกล้ไกล ภาพจะมีขนาดเล็กลงเมื่อใกล้กับจุดรวมสายตา จุดรวมสายตา 1 จุด One point perspective คือการเขียนภาพโดยกำหนดให้มีจุดรวมสายตาที่อยู่บนเส้นระดับสายตาเพียงจุดเดียว การวาดภาพทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตา 1 จุด ตัวอย่างภาพทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตา 1 จุด จุดรวมสายตา 2 จุด Two point perspective คือการเขียนภาพโดยกำหนดให้มีจุดรวมสายตาไว้ 2 จุด อยู่บนเส้นระดับสายตา การวาดภาพทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตา 2 จุด ตัวอย่างภาพทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตา 2 จุด
ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้สังเกตและดูคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะครูทรายมีคำถามในกิจกรรมคิดวิเคราะห์นะคะมาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์นะคะครูทรายมีรูปภาพทั้งหมดเนี่ย3ภาพด้วยกันนะคะเป็นภาพที่เกี่ยวกับทัศนียภาพที่เกิดจากเส้นค่ะ 1. เส้นระดับสายตา 2. เส้นจุดรวมสายตา1จุด กับ 3. เส้นจุดรวมสายตา2จุดค่ะ ค่ะดูเลยนะคะรูปภาพที่1ค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็น เรื่องอะไรใน3เรื่องที่ครูทรายพูดไปดังต่อไปนี้ ให้เวลาคิด10วินาทีค่ะ ค่ะสิ่งที่ปรากฏในภาพนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นระดับสายตาค่ะสิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดคือเส้นระดับสายตาที่แบ่ง ครึ่งนะคะระหว่างพื้นน้ำกับพื้นฟ้าค่ะ ค่ะรูปต่อไปค่ะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ให้เวลาแป๊บหนึ่งค่ะ5วินาทีแล้วกัน ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพทัศนียภาพจุดรวมสายตา1จุดค่ะ ค่ะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะเส้นที่พุ่งเข้าไปนะคะหาจุดรวมสายตาบนเส้นระดับสายตาค่ะ ค่ะภาพต่อไปค่ะภาพสุดท้ายนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างนะคะ ค่ะภาพนี้เป็นภาพทัศนียภาพที่มีจุดรวมสายตา2จุดด้วยกันค่ะ เราจะเห็นภาพนี้เนี่ยนะคะเห็นในลักษณะทั้งด้านหน้าและด้านข้างค่ะซึ่งมีจุดรวมสายตาเนี่ย2จุดบนเส้นระดับสายตาทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้สังเกตและชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการวาดภาพทัศนียภาพกันค่ะการวาดภาพทัศนียภาพประกอบไปด้วย 1. ภาพหุ่นนิ่งภาพหุ่นนิ่งเป็นการนำสิ่งของหรือวัตถุที่เคลื่อนไหวไม่ได้นำมาจัดวางแล้ววาดเป็นภาพขึ้นมาค่ะ 2. ภาพทิวทัศน์ภาพทิวทัศน์เป็นการวาดภาพสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติและเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ 3. ภาพทัศนียภาพหมายถึงการวาดภาพ2มิติทำให้มองเห็นเป็น3มิติทำให้เกิดความลึกระยะที่ใกล้และไกลค่ะ ค่ะถึงเวลาที่ทุกๆคนรอคอยกันนะคะครูทรายมีภาระงานแล้วก็ชิ้นงานมาให้นักเรียนเนี่ยได้สร้างสรรค์กันค่ะ ให้นักเรียนเลือกหัวข้อทัศนียภาพที่กำหนดให้เนี่ย1หัวข้อนะคะแล้วให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพโดยใช้เทคนิคต่างๆตามที่นักเรียนถนัดได้เลยค่ะประกอบไปด้วย ทะเลป่าและเมืองค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้สร้างสรรค์นะคะแล้วก็ทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะทีนี้เรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกันค่ะ การที่เราเนี่ยวาดภาพหุ่นนิ่งหรือภาพทัศนียภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพทิวทัศน์ในเมืองธรรมชาติ การวาดภาพสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้ดูสวยงามเนี่ยนะคะจะต้องอาศัยหลักทัศนียภาพเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อให้ภาพนั้นเนี่ยดูมีความสมจริงเหมือนกับที่ตาเรามองเห็นนะคะค่ะเมื่อนักเรียนเนี่ยได้ทำชิ้นงานเรื่องการวาดภาพทัศนียภาพไปแล้วนะคะครูทรายเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอผลงานของตนเองเนี่ยหน้าชั้นเรียนนะคะโดยที่ครูทรายและเพื่อนๆเนี่ยนะคะจะร่วมกันช่วยกันประเมินผลงานของนักเรียนดูสิคะว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในหลักการในเรื่องของการวาดภาพทัศนียภาพได้หรือไม่ค่ะ พร้อมกับแนะนำนักเรียนนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงและก็พัฒนาผลงานต่อไปค่ะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เนื้อหาในเรื่องการวาดภาพทัศนียภาพไปแล้วนะคะครูทรายหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยนะคะไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์หรือออกแบบงานสถาปัตยกรรม อาจจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ยไปเผยแพร่เป็นความรู้แก่ผู้อื่นต่อไปได้พบกับครูทรายได้ใหม่นะคะในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ